สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ย่างตลาดเช้าคือเก่าแล้วครับผม หาเห็ดไปแกงครับ
ไม่ล้างเอา ไม่ล้างเอา
โอ้ เห็ดจะแม่นงามครับ เห็ดไคครับ เห็ดตะไค หาเห็ดไปแกงไปป่นครับ ป่นแซ่บๆ เนาะ โอ้ นั่นติล่ะ ลูกค้าก็รุมซื้อกันนะครับผม ขายดีครับ มีแต่ดอกงามๆ ไม่เห็ดไหม โอ้ย มันสะออนครับ อันนี้มีเห็ดออกคักออกแน่ครับ ไปแกงแซ่บๆ แล้วครับมื้อนี้ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ อย่าพาย่างเบิ่งเรื่อยๆ เอาเลยครับ จัดการได้เลย มุมนี่เป็นเห็ดระโงก โอ้ย มีแต่ดอกงาม
บัดนี้ให้ยายเด้อ
เห็ดระโงกเนาะ
สีเหลืองเห็นอยู่นั่น
แกงฮ้อนๆ ซดน้ำโก๊กๆ แล้วเนาะ เป็นตาแซ่บครับ โอ้ย
ให้อยู่จ้า ให้อยู่ ให้ทุกคน
ลูกค้าก็
แป๊บเดียว
เร่ง ย่านบ่ได้ครับ ย่านเห็ดเบิดก่อน แม่ค้าก็จัดบ่ทัน ขายดีครับครับ
ให้อยู่จ้า ให้อยู่
ตลาดเห็ดครับ ตลาดเห็ด
ขาย 200 เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นบ่
บ่ อันนี้กิโล
เออ นี่แหละ เออ สิล่ะให้ยาย
3 ขีด 100 บ่
จ้า
สีเหลืองใส่น้ำแม่
ลูกค้าจะมา
พุ่นน่ะดอกเห็ดอ่ะ โอ้ย งามอีหลีเด้
ย่างเล่นก็เน้นจะกลับมาใหม่
เห็นแล้วออนซอนครับ
เหลือแต่ตะกร้า
ขอถุงแม่สิเอาแม่กิโลน
เออ เนี่ย
ย่างรอบตลาดแล้ว
เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวกก็ 200
200 จ้า
จานละ 200 ครับที่จัดไว้ โอ้ย ลูกค้าเบียดเสียดจังซั่น
450 จ้า
ได้มานำเพิ่นอยู่ พอได้แกงอยู่ครับ แต่อาศัยตลาดนี่แหละที่ได้หากับข้าวกับปลา ตลาดอาหารอีสานครับผม มีของทุกฤดูกาลเนี่ยได้ครับ มาได้ ได้เห็ดไค เห็ดปวก เห็ดโคนเฮานี่แหละ แล้วก็ได้เห็ดเผาะมา ว่าสิมาแกงล่ะครับ ส่วนเห็ดเผาะนี่ก็ได้กะมังบักใหญ่ครับ พอได้แกงแล้วครับ แซ่บๆ ก็นี่สิแหละครับ อยู่ในเมืองก็บ่มีหม่องหา ก็ได้อาศัยกินนำตลาดนี่แหละ เลาะนำตลาดเอา ก็สิได้มาแกงครับผม จัดการล้างเห็ดเรียบร้อยแล้วก็ใส่หม้อแล้วครับ ตอนนี้ก็เดือดแล้ว เห็ดสุกแล้ว จัดเตรียมผักเตรียมหยังไว้เรียบร้อยแล้ว เห็ดสุกแล้วก็เอาผักลงแล้วครับ ก็เรียบร้อยครับ สุกแล้วก็เตรียมตักใส่จานแล้วครับผม แกงเห็ดมาเด้อ กินแกงเห็ดนำกันครับ รวมๆ กันไป ตักใส่จานเรียบร้อยครับ ฝากติดตามนำเด้อครับเด้อ